โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมนี่ในเกม ซัมมอนอารีนา กับผม เอ็น ที Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าสามก๊กนะครับผม แนวแบบนี้ก็จะมีมาเยอะนะครับ พวกเกม โอ เอ็ม จี นะครับ หรือว่าไอที่อยู่ในช่องเราก็คือพวก Wow ซัมมอน หรือว่า ซามูไรมาสเตอร์ นั่นเองนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้น่าเล่นตรงที่มันแบบว่าไงพูดไม่ถูกนะ แบบว่า เอส เอส นะครับ มันมาเลยนะครับ มันไม่เหมือนเกมอื่นว่าต้องรอนะ เกมนี้มีทั้ง เอส เอส แล้วก็ เอส เอส บวกเลยนะครับ ถือว่าเจ๋งมากนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะมีแบบให้ซื้อเป็นตัวเลยนะ เกมนี้ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นเลยนะ ดูดิ มันแบบหืมสวยมากเลย มีตัวละครสามก๊กเยอะมากเลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะ และเกมนี้เดี๋ยวผมไปดูวิธีการเล่นเลยดีกว่า มันจะมีโหมดมากมายนะ ก็เนื้อเรื่องนะครับ เราเล่นเนื้อเรื่อง ตอนนี้ถึงเนื้อเรื่องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เนื้อเรื่องที่แปดแล้วนะครับ บทที่แปด ก็จะมีสิบบทนะ แล้วก็จะมีง่ายยากปานกลางอะไรพวกนี้เลยนะ อืม ตอนนี้ผมก็เล่นได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ยังเล่นไม่เยอะ ยังเล่นไม่ไกลนะ ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟสองนะ ก็พวกสายเติมก็จะเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีพวกระบบแบบว่าอัตโนมัติหรือว่าคูณนะครับ ทุกเกมก็จะมีแบบนี้นะครับ แถมเสียงพากย์เป็นเสียงไทยด้วยนะครับผม เกมนี้ถือว่าสุดยอดมาก กราฟิกก็ถือว่าสวยมากเลยนะ ก็ไม่ได้สวยมากแต่ก็สวยสำหรับผมนะ เออ แล้วก็ระบบก็เยอะพอสมควรเลยนะทุกคน เนี่ย แล้วก็มี dungeon ออกรบนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ถึงไง แล้วก็มี dungeon รายวันนะครับ มีทั้งเงินนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ พี อัพเวลนะครับ แล้วก็ไอเอกเลื่อนขั้นนะครับ อัพเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีตั้งแต่เวลสิบห้านะ แล้วก็ยี่สิบห้า สามสิบ สามหก แล้วก็สี่สอง แล้วก็อะไรเนี่ย อืม ผมดูไม่ได้วะ ห้าสอง เออ ห้าสอง แล้วที่ยังไม่เปิดก็อีก เป็นพวกแบบเยอะ พวกแบบบัฟของนะฮะ และระบบตัวละครก็จะมีตัวละคร ตัวละครหลักนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครรองได้ทั้งหมด สามตัวหรือสี่ตัวเนี่ยแหละ เออ แถมบอกเลยนะ เสียงพากย์ไทยแบบเข้มข้นมาก รู้สึกปลื้ม แล้วก็จะมีพวกแบบภารกิจรายวันนะครับ ยิ่งตอนนี้เซิร์ฟเปิดใหม่วันแรกเว้ยทุกคน กิจกรรมเติมนี่สุดยอดมากอ่ะ เออ ดูดิ เนี่ยดูดิ เติมสามสิบ ได้ตัวละคร เอส แล้วนะฮะ แล้วก็เติมหกร้อยสี่สิบได้ชุดสีสีส้มไปเลย พันสี่ร้อย นี่ เอส เอส บวกเลยนะครับ รู้ว่าสายฟรีนะครับ เข้ามาที่ร้านค้า และกดที่ร้านขุนพลได้เลย ผมเพิ่งซื้อไปนี่เอง แจก คือไม่ใช่ไม่ใช่เศษตัวละครนะ เป็นตัวเลยนะ ตัว เอส เอส เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีเพชรอ่ะ เออ เรามา เอ้ย ถ้าเราไม่ค่อยมีตังค์เติมเนี่ย เรามาซื้อแบบนี้ดีกว่า เก็บเพชร เก็บหยกทองไปเรื่อยๆ แล้วก็มาซื้อตามร้านนี้ รีหาตัวดีๆ จัดเลย ผมว่าคุ้ม อันนี้คุ้มมาก ก็เกมเนี้ยผมรู้สึกว่ามันโอเคสำหรับผมมากตรงที่มันแบบตัวละครไม่ต้องรอนะ มี เอส เอส มี เอส เอส บวกมาเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เล่น Open Beta ของมันเรียบร้อยแล้วนะ โอ พี เออ นั่นแหละ ก็ถือว่าสุดยอดมาก แล้วก็มีพวกแบบ ย่อยของแล้วก็ได้ซื้อตัวได้แล้วพวกนี้นะครับผม ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะ แล้วก็มีกิจกรรม เจ็ด วันนะครับ เซิร์ฟเปิดใหม่ก็ต้องมีกันอยู่แล้วนะ เนี่ย พอสุดท้ายได้ เอส เอส บวกไปเลยเว้ยทุกคน เกมอื่นเต็มที่แค่ S นะ อันนี้ เอส เอส บวกไปเลย สุดอะ แล้วก็ไอเนี่ยผมยังไม่เปิดเนี่ย ดันเจี้ยนรถมันจะเป็นแบบว่า ได้หยกเดี๋ยวน่าจะปั๊มหยกได้อยู่ เออ ถ้าเปิดใหม่ๆ เออ นั่นแหละ สุดยอด แล้วก็จะมีจะด่านกิวด้วยนะครับผม แต่ผมยังไม่มีใครกิวอยู่เลย ไม่มีกิวครับผม <laughs> ก็คลิปนี้ก็มารีวิวเกมนี้อย่างสั้นๆนะครับผม เผื่อใครสนใจก็โหลดมาเล่นได้นะ เกมนี้ผมรู้สึกว่ามันหนุกแน่ สำหรับผมว่าน่าจะได้เล่นยาวๆอยู่นะ แต่ไม่น่าจะทำคลิปบ่อยเพราะว่ามันไม่รู้จะทำอะไรดีนะ เออ แต่เกมผมรู้สึกว่าโอเคมากเลยนะครับ ผมรู้สึกผมชอบริปโป้นะ โคตรเท่เลยนะตัวละคร ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจคนทำคลิปมากเลยครับผม บ๊ายบายครับ
Trapping out the bando.